สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกท่าน เจอกันอีกคลิปนะครับกับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ วันนี้ได้นำพระมาทำคลิปลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่ จะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ยังไงรบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel ให้คำแนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ ว่าเหรียญที่ได้นำมาทำคลิปมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันนะครับ จะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ยังไงนะครับ และถ้าเกิดเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ มีราคาเล่นเช่าหากันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบ ข้อมูลนะครับ มีรายละเอียดนะครับ หรือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องเหรียญหลวงพ่อคูณ ก็ให้คำแนะนำติชมกันมาได้ คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะครับ ทุกๆท่าน และขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่ได้คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป ขอบคุณมากๆนะครับ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ทุกๆท่าน สำหรับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับทำคลิปมาในแต่ละคลิปก็เพื่อตามหาความรู้นะครับ ว่าพระที่เราเก็บสะสมไว้นะครับ จะเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไง มีราคาเล่นเช่าหากันไหม มีราคาอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ ในพระในแต่ละรุ่นนะครับ ในแต่ละเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปี 2537 นะครับ รุ่นพิเศษนะครับ บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ เป็นเหรียญของ กรมการปกครองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีเขียนไว้ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็กูรักมึงนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นพิเศษ อยากทราบว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้นะครับ รบกวนนะครับ ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมก็คอมเมนต์ติชมกันมาได้นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ทั้งที่บอกว่าเป็นพระแท้และพระไม่แท้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ มาดูกันนะครับ เหรียญนี้ ว่าจะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ด้านขอบนะครับ ลักษณะเหรียญนี้นะครับ ขอบเหมือนจะออกจะดูหนาๆนะครับ แต่มองโดยหลักศิลปะนะครับถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสวยนะครับ มีลักษณะที่แตกต่างออกไปนะครับจากเหรียญอื่นๆนะครับ มีหยักเยอะนะครับตามขอบเหรียญนะครับ เพราะปกติขอบเหรียญจะไม่เป็นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ก็ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับให้คำแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้นะครับใต้คลิปนะครับทุกๆท่าน ด้านขอบนะครับมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ หากถูกใจคลิปนะครับทุกๆคลิปที่ได้ทำลงไปนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกๆท่าน เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้นำพระที่เก็บสะสมไว้ มาทำคลิปนะครับลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีก ในคลิปต่อๆไปนะครับจะทยอยนะครับ ทำคลิปลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันนะครับจะได้ดูกันนะครับหลายๆท่าน สำหรับพระที่เราเก็บสะสมไว้นะครับ ว่าพระนะครับองค์ไหนแท้องค์ไหนไม่แท้นะครับเป็นยังไง ด้านหลังนะครับ บำบัดทุกข์บำรุงสุขรุ่นพิเศษนะครับ เขียนไว้นะครับ14 กุมภาพันธ์นะครับ2537นะครับ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ และทุกๆท่านที่ได้ให้ความรู้นะครับที่ได้คอมเมนต์มาและทุกๆท่านที่ได้กดติดตามช่องนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ แท้หรือไม่แท้นะครับในแต่ละคลิป ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้ความรู้กันเข้ามานะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับเหรียญนี้สวยนะครับ โดย มองโดยศิลปะนะครับ ของเหรียญ คลิปนี้ก็ EP ที่58 แล้วนะครับ 57 58 แล้วนะครับ จะทยอยนะครับทำคลิปมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ บางครั้งภาพอาจจะเบลอไปบ้างนะครับอาจจะไม่ชัด อาจจะไม่โฟกัสก็ขออภัยพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งนะครับขออภัยด้วยนะครับ ทุกๆท่าน ดูด้านขอบอีกครั้งนะครับ หรือว่าเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญลักษณะแบบไหนนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบก็บอกกันมาได้นะครับ พอดูแล้วขอบเหรียญมีรอยหยักเยอะนะครับ รอบนะครับรอบเหรียญนะครับ อาจจะมีชื่อเรียกนะครับที่ถูกต้องนะครับ ก็บอกกล่าวกันมาได้นะครับ สำหรับหลวงพ่อคูณนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ว่าบารมีเยอะนะครับ เป็นที่รู้จักนะครับ ของทั้ง ข้าราชการนะครับ ชั้นผู้ใหญ่นะครับ ผู้นำนะครับระดับประเทศ ทั้งชาวบ้านนะครับ ทุกชนชั้นนะครับให้ความเคารพศรัทธาเลื่อมใสท่านนะครับ เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับสำหรับหลวงพ่อคูณ สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ยังไงก็รบกวนพี่ๆเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะครับติชมให้คำแนะนำคอมเมนต์กันมาได้ทุกๆท่านนะครับใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆท่าน ขอบคุณอีกครั้งนะครับทุกๆคอมเมนต์ที่ได้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีนะครับขอบคุณครับ